วันพฤหัสที่ 8 กุมภาพันธ์ 2024 ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ พระศาสนาจักรระลึกถึงนักบุญโจเซฟิน บักกีตาหรือชื่อเต็มๆของเธอก็คือโจเซฟิน มาการเร็ต บักกีตาซึ่งท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 19 และ 20 นี่เองนะครับ เป็นชาวซูดานีสจากแอฟริกานะครับ และต่อมาได้เป็นนักบวชของคณะซิสเตอร์คานอสเซียน ซึ่งอยู่ในท่านมีชีวิตอยู่ในปีเกิดในปี 1869 ถึง 1947 นะครับ ท่านมีอายุ 78 ปี ชีวิตของท่านนั้นน่าสนใจมาก เพราะว่าเคยเป็นทาสถูกขายไปถึง 5 ครั้งทีเดียว และพ่อก็ได้เล่าเรื่องนี้ทุกปี และก็อยากจะเล่าเรื่องนี้ทุกปี เพราะว่าตัวพ่อเองศรัทธาในนักบุญโจเซฟินบักกีตาอย่างมาก เพราะว่าได้เคยอยู่ประเทศของท่านที่ซูดาน และเคยไปหมู่บ้านที่ท่านเกิดนะครับ และในช่วงที่ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นบุญญาราศีนั้น ตัวพ่อเองก็ได้อยู่ที่ประเทศซูดาน พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2เป็นผู้ที่แต่งตั้งท่านให้เป็นบุญญาราศีที่นั่นนะครับ ท่านเจริญชีวิตอยู่ในประเทศอิตาลีประมาณ 45 ปีนะครับ และท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของผู้ที่ถูกค้าทาสนะครับ หรือว่า human trafficking survivors ก็คือท่านจะเป็นองค์อุปถัมภ์ของผู้ที่ถูกค้าทาสนั่นเอง เกิดที่ในดินแดนของเขตปกครองสุลต่านคาร์ฟูที่ประเทศซูดานนะครับ ปัจจุบันก็คือซูดานตะวันตกนั่นเอง หมู่บ้านโอลกอซานะครับ อยู่ที่เผ่าดาจู บิดาของท่านเป็นน้องชายของหัวหน้าเผ่าดาจูนะครับ เจริญชีวิตอย่างมีความสุขในครอบครัวมาก และท่านก็มีพี่ชาย3คน และพี่สาว3คน และเธอได้เล่าในประวัติชีวิตของเธอว่า ในตลอดชีวิตที่ระหว่างอยู่ที่ในเผ่าของเธอนั้น เธอไม่รู้จักคำว่าความทุกข์หรือเผชิญกับความทุกข์หรือ suffering นั่นเอง ในชีวิตของเธอนั้นได้ตกมาเป็นทาส ก็คือในปี 1877 ขณะนั้นอายุเพียง 8 ขวบเท่านั้น ถูกจับโดยชาวอาหรับที่ค้าทาสนะครับ ซึ่งชาวอาหรับพวกนี้เคยลักพาตัวพี่สาวของเธอไปก่อนหน้านั้นแล้ว 2 ปี และเธอถูกบังคับให้เดินด้วยเท้าเปล่านะครับ ประมาณ 960 กิโลเมตร ไปยังเมืองหนึ่งที่ซูดานก็คือเมืองเอโลเบตนั่นเอง และถูกขายไป2ครั้ง ก่อนที่จะถึงเมืองนั้น ช่วงเวลา 12 ปี บักกีต้านั้นถูกขายไปอีก3ครั้ง รวมทั้งหมดเธอถูกขายเป็นทาส5ครั้งด้วยกัน ชื่อคำว่าบักกีต้านั้นไม่ใช่ชื่อของเธอนะครับ เพราะว่าตอนที่ชาวอาหรับจับตัวเธอไปนั้น เธอเกิดอาการช็อก เพราะว่าผู้ที่จับตัวเธอไปถามว่าชื่ออะไร เธอตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าตันไปหมดช็อกพูดไม่ได้เลย ฉะนั้น ชาวอาหรับพวกนี้จึงตั้งชื่อว่าบักกีตา ซึ่งแปลว่า fortune หรือว่าโชคดี และ บังคับให้เธอ เปลี่ยนเป็นถือศาสนาอิสลามนะครับณที่เมืองเอโลเบตนั่นเอง ก็ถูกขายให้กับครอบครัวอาหรับที่ร่ำรวยครอบครัวหนึ่ง ให้เธอเป็นพี่เลี้ยงลูกสาวของเขานะครับ ก็เลยเป็นทาส นั่นก็เลยต้องเป็นพี่เลี้ยงคอยรับใช้อย่างเดียว แต่ที่นั่นใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะดี แต่ทว่าลูกชายของชาวอาหรับคนนี้ ก็เป็นคนที่โหดร้ายนะครับ ได้ลงแส้เธอและซ้อมเธอทุกวันปางตาย ก็มีครั้งหนึ่งเธอถูกซ้อม จนเรียกว่าต้องนอนติดเตียงเกินกว่า1 เดือนทีเดียว ไม่สามารถเคลื่อนไหวตัวได้เลย ส่วนเจ้านายคนที่4นั้นเป็นชาวตุรกี ได้ ให้เธอรับใช้ ภรรยาของเขา แต่ทว่าภรรยาเขาก็เป็นคนโหดร้ายมากอีก แต่ละวันนั้น ไม่เคย <coughs> ผ่านชีวิตไปได้โดยสะดวกสบายนะครับ เธอจะต้องถูกลงด้วยแส้บนหลังทุกที และในฐานะที่เป็นทาสนั้นก็ไม่เคยที่เรียกว่ายังไงดีฮะ ถูกทำเครื่องหมายบนร่างกายนั่นเอง เพราะว่าจะต้องมีรอยสักบนตัวเต็มไปหมดเลย เพราะว่าในชีวิตของเธอนั้น จะต้องถูกทำเครื่องหมายเวลาถูกขายไปแต่ละครั้ง หรือว่าเมื่อถูกโบยตีแต่ละครั้งนั้น ร่างกายของเธอจะแตกเป็นแผลเป็นแนวนะครับ ด้วย รอยเรียกว่าแส้ นะครับ แล้วเมื่อแตกแล้วนี่พวก ที่เป็นเจ้านายนั้นจะโหดมากเลย จะใช้เกลือโรยลงไป ผสมกับแป้ง ฉะนั้นเราต้องวาดภาพดูนะครับ แผลที่ถูกกรีดด้วยมีดโกน แผลที่ถูกลงโบยด้วยแส้นั้น เมื่อ เป็นแบบนี้แล้วเอาเกลือโรยขึ้นไป ฉะนั้นจะ เกิดความทุกข์ทรมานขนาดไหน ฉะนั้นที่หน้าอกของเธอนั้นจะมีแผลเป็น หรือว่าตามแขนตามตัวนั้นด้วยใบมีดโกนถึง 114 แผล แล้วก็ที่หน้าท้องที่แขนขวาแผลเต็มไปหมดเลยนะครับ และที่เมืองเอโลเบตนั่นเองก็ในปี 1882 นั้นเกิดมีการปฏิวัติ ทำให้นายพลชาวตุรกีต้องกลับประเทศของตัวเอง ดังนั้นจึงรีบขายทาสต่อไป บากิต้าจึง ถูกขายไปให้ กงสุลของอิตาลีนะครับก็ชื่อ กาลิสโตที่ชื่อเลยานี ซึ่งเป็นชาวอิตาเลียนนะครับเป็นกงสุลก็ได้ซื้อ บากิต้า แล้วก็นำมากักขังไว้ที่เมืองหลวงของซูดานชื่อคาตูมนะครับ เธอก็ไม่ถูกเฆี่ยนนะครับช่วงนั้นไม่ถูกลงโทษก็ดีขึ้นมาหน่อยและ2 ปีต่อมาครอบครัวของเลยานีกับประเทศอิตาลี บากิต้าก็ ขอตามไปด้วยนะครับแต่ว่ายุ่งยากลำบากเหลือเกินเพราะว่าตามกฎหมายแล้ว ห้าม ชาวต่างชาติลักพาตัว ชาวซูดานออกจากนอกประเทศนะครับฉะนั้นจึงใช้วิธีการต่างๆมากมายทีเดียวเธอต้องหลีกเลี่ยงเดินทางทาง อูฐนะครับขี่บนหลังอูฐถึงประมาณ650กิโลเมตรเกือบ700กิโลเมตรไปยังที่เมืองซัวกินจากเมืองซัวกินแล้วไปที่พอร์ตซูดานนะครับและจากพอร์ตซูดานนั้นก็เดินทางเรือไปถึงที่เมืองเจนัว และครอบครัวเลยานี่ก็ได้มาถึงที่ประเทศอิตาลีนำบากีต้ามาด้วย และหลังจากนั้นเนื่องจากว่าตัว เลยานี่มี ภารกิจอื่นต้องทำก็ได้มอบ บากีต้าให้อยู่ในความดูแลของตระกูลมิกาเอลี่นะครับก็คือได้มอบให้กับภรรยาของ อากุสโต มิเกียลี่นะครับได้เป็นคนดูแลแล้วก็ให้เป็นพี่เลี้ยงหรือว่าเป็นนันนี่ให้กับลูกสาวในครอบครัวและอยู่ที่นั่นอีกนานทีเดียวฉะนั้นเรื่องราวก็จะเป็น ลักษณะนี้ว่าเธอถูกขายแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก หลังจากนั้นกว่าจะได้อิสรภาพและเป็นคริสตชนนั้นใช้เวลา นานมากทีเดียว มีอยู่ปีหนึ่งช่วงนั้นเธออายุ18ปีแล้วนะครับบักกีต้าขณะที่ครอบครัวมิเกลี่นั้นกำลังจะต้องย้าย ไปอย่างถาวรไปอยู่ที่ซูดาน แต่ว่า บากีต้าขอปฏิเสธนะครับ และเมื่อปฏิเสธแล้วก็ต้องขึ้นศาลเพราะว่าช่วงนั้น ทางครอบครัวนี้ก็ ฝากตัวบากีต้าไว้กับซิสเตอร์คณะคาโนเซียนและที่นี่แหละเธอได้รู้จักพระเยซูคริสต์ครั้งแรกเธอได้รู้จักพระเจ้าเธอได้เรียนคำสอนเธอได้ ทึ่ง ในการที่ได้พบไม้กางเขนที่พระเยซูคริสต์ถูกแขวนอยู่เธอก็ไปคุยว่าเป็นใครทำไมมาถูกแขวนตายอยู่ตรงนี้ทำผิดอะไรเธอก็สนทนากับไม้กางเขนนะครับอย่างไรก็ตามเธอได้เรียนคำสอนจนครบถ้วน และหลังจากนั้นเธอก็ได้เป็น คาทอลิก เมื่อเป็นคาทอลิกแล้วเธอก็สมัครที่จะบวชในคณะซิสเตอร์คาโนเซียนนะครับและเธอก็ได้บวชได้ใช้ชื่อว่าชื่อตามที่ล้างบาปเลยก็ชื่อโจเซฟินมาการิตาบากีตานะครับแล้วขณะที่ล้างบาปนั้นเธอล้างบาปที่เวนิสนะครับโดยพระอัยกาที่ชื่อโจเซเปซาร์โต ซึ่งต่อมาพระอัยกาองค์นี้แหละที่โจเซเปซาร์โต ได้กลายเป็นพระสันตะปาปาปีโอที่10นะครับและก็โจเซฟินบากีตาก็ได้รับศีลมหาสนิทจากพระสันตะปาปาองค์นี้ด้วยปีโอที่10น่าทึ่งมากนะครับจากการเป็นทาส และกลับใจมาเป็นคริสตชน ได้รับศีลล้างบาปโดย พระสันตะปาปา ที่เรียกว่าปีโอที่10แต่ก่อนที่จะเป็นพระสันตะปาปานะครับแล้วก็เมื่อเป็นพระสันตะปาแล้วก็ยังได้ รับศีลมหาสนิทจากพระองค์ท่านด้วยเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากเวลาบวชเสร็จแล้วนะครับหน้าที่ของ โจเซฟินบากีตาก็คืออยู่ในครัวเฝ้าประตูคือทำงานเป็นทำงานสวน แต่ว่าเป็นคนที่อ่อนหวานสุภาพมาก ประชาชนชาวอิตาเลียนเรียกเธอว่าซิสเตอร์ผิวดำแล้วพอเธออายุมากขึ้นก็เรียกเธอว่าคุณแม่ผิวดำฉะนั้นเธอก็มีชื่อว่า Black Sister นะครับหรือว่าเป็น ซิสเตอร์ที่ผิวสีนั่นเองเธอก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเกิดอัศจรรย์ตั้งแต่เธอยังมีชีวิตอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนั้นเกิดสงครามโลกและ ระเบิดได้ลงในเมืองนั้นแหละเมืองสกิโอนะครับเป็นเมืองที่เธออยู่ทางเหนือของอิตาลีแต่เพียงแต่เธอใช้ ผ้าเช็ดหน้าโบกให้ ลูกระเบิดที่ลงมาเป็น พวงเป็นสายใยทีเดียวลงมาจากท้องฟ้าเธอใช้ผ้าเช็ดหน้าโบกให้ไปตกที่อื่นก็ไปตกที่อื่นนะครับไม่ได้ทำร้ายประชาชนที่เมืองสกีโอทางเหนือของอิตาลีเลยที่ใกล้ๆกับเมือง จังหวัดวินเชนซานะครับนั่นแหละเธอมีความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับนี่เป็นชีวิตย่อๆของนักบุญโจเซฟินบากีตานั่นเองว่าเธอ เมื่อเธอได้ ก่อนที่จะมรณภาพนะครับเธอเลยเรียกแต่หาแต่พระแม่มารีแล้วเธอก็สิ้นใจในอายุ78ปี นี่เพียงแต่เรื่องสั้นๆเกี่ยวกับเรื่อง ซิสเตอร์หรือว่านักบุญโจเซฟินบากีตาพระศาสนาจักรคาทอลิก จึงได้ แต่งตั้งเธอให้เป็นองค์อุปถัมภ์ของผู้ที่ถูกค้าทาสนะครับและเธอได้มีชีวิตอยู่ที่เรียกว่าลำบากมีคนถามคุณแม่บากีตาเนี่ยหรือว่าซิสเตอร์บากีตาหลายต่อหลายครั้ง ว่าถ้าในปัจจุบันนี้ ได้พบ กับผู้ที่ขายเธอผู้ที่ลงแส้เธอผู้ที่ ทำร้ายเธอผู้ที่ขายเธอเนี่ยเธอจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง คุณแม่บาคีต้าได้ตอบอย่างเรียบง่ายมากเลยนะครับก็คือบอกจะคุกเข่าลงไปจูบมือจูบเท้าของผู้ที่ขายเธอผู้ที่ ทรมานเธอเพราะอะไรเพราะด้วยเหตุนี้แหละที่เธอถูกจับมาเลยทำให้เธอ มาได้เป็น กลายเป็นคริสตชนและได้มารู้จักพระบิดาได้มารู้จักพระเยซูคริสต์ได้มารู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้พระบิดาพระบุตรและพระจิตได้มาเป็นนักบวชไม่เช่นนั้นเธอจะไม่ได้เป็นบุคคลที่โชคดีสมดังชื่อของเธอเลย นี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่มาของ นักบุญโจเซฟินบากีตานะครับในสมณสาเวียนของพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่16นะครับที่ชื่อสเปซาลวีหรือในความหวัง ของพวกเราก็คือการได้รับความรอดนะครับ ได้อ้างอิงถึงชีวิตของนักบุญโจเซฟินบากิต้าอย่างมากมายทีเดียวนะครับเพราะว่าได้เน้นเรื่องความหวังของการเป็นคริสตชน น่าไปอ่านดูนะครับแล้วก็ นักบุญ ไม่ใช่ครับพระสันตะปาปาฟรานซิส ก็ได้อ้างอิงถึงนักบุญโจเซฟินบากีตาอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระองค์ได้ประณามการค้าทาสในยุคใหม่ในยุคปัจจุบันนั้นมันโหดร้ายมากเลยการค้ามนุษย์นั้นฉะนั้นจึงวอนขอนักบุญโจเซฟินบากีตานั้น ได้ช่วยให้พ้นภัยเหล่านี้นะครับ วันนี้พ่อเองก็เก็บเรื่องราวของนักบุญโจเซฟินบากีตามาเล่าตามที่ ยังจำเรื่องราวของท่านได้นะครับแล้วมีความศรัทธามั่งเพราะว่าท่านนั้นเป็นบุคคลที่ใจดีมากนะครับวันนี้ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกนะครับพ่ออยากจะให้เราเอ่ยถึงนามของท่านสักนิดหน่อยโจเซฟินบากีตาโปรดช่วยเราด้วยให้เราเป็นคนที่เข้าหาและรู้ซึ้งถึงคำสอนของพระศาสนาจักรคำสอนของพระเจ้าเพื่อเราจะได้ เลียนแบบท่านนะครับว่าจิตใจท่านเปี่ยมไปด้วยความยินดีตลอดเวลาอันนี้เป็นเรื่องราวที่อยากจะเก็บมาเล่านะครับเวลาก็ผ่านไปรวดเร็ววันนี้พ่ออยากจะขอสรุปนิดนึงนะครับเรื่องราวของหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่1บทที่11เราได้ยินเรื่องราวของกษัตริย์โซโลมอนมามากมายทีเดียวนะครับเราก็เมื่อได้ยินช่วงแรกเราก็รู้สึกชื่นชมของกษัตริย์โซโลมอนเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าและพระเจ้าได้อวยพรกษัตริย์โซโลมอนอย่างมากมายเพราะท่านนั้นเป็นผู้ปกครองที่เฉลียวฉลาดแล้วท่านรู้จักขอพรจากพระเจ้าก็ขอให้ได้มีปรีชาญาณมีความฉลาดมีความเข้าใจในการปกครองแต่ถ้าว่าในบั้นปลายชีวิตนั้นเวลาเราอ่านเรื่องราวของโซโลมอนต่อไป เรารู้สึกผิดหวังอย่างแรงทีเดียวไม่ใช่เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับกล่าวคือ ตัวโซโลมอนนั้นมีมเหสีถึง700คนและมีนางสนมก็300คน ฉะนั้นรวมไปแล้วมีทั้งพระมเหสีและนางสนมถึง 1,000 คนนะครับ เราก็ต้องวาดภาพนะครับพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่โซโลมอนมีมเหสีและมีนางสนมถึง1,000 คนฉะนั้นจะเอามาจากที่ไหนก็มาจากนานาชาติมาจากประเทศที่เป็นเมืองขึ้นฉะนั้นบรรดามเหสีบรรดาสนมเหล่านี้ ก็ไม่ได้นับถือพระยาเวห์ไม่ได้นับถือองค์พระผู้เป็นเจ้าดุจเดียวกับโซโลมอนและเมื่อโซโลมอนถึงวัย ชราก็ชักเพี้ยน ก็ถูก บรรดา สตรีที่เป็นมเหสีเหล่านี้ชักนำให้ออกนอกลู่นอกทางไปเคารพนมัสการเทพเจ้าอื่นๆจึงมีเทพเจ้าแปลกๆชื่อแปลกๆมากมายทีเดียวในพระคัมภีร์ที่เราได้ฟังในวันนี้เช่นเทพีอัชเชราของไซดอน เทพเจ้าแห่งมินโคมที่น่าสะอิดสะเอียนของชาวอัมโมนเราได้ยินในพระคัมภีร์ในวันนี้โซโลมอนไปกราบไหว้เทพเจ้า เคมอช ของชาวโมอับคือเนื่องจากว่าได้มเหสีและนางสนมจาก ต่างชาติต่างภาษามาและตัวเองก็ชักหลงชักลืม จึงลืมพระผู้เป็นเจ้า ลืมพระเจ้าที่ประทานพระพรให้ เป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นเรามาเทียบดูชีวิตในสังคมปัจจุบันหลายคนนั้นพอ มั่งคั่งร่ำรวย ก็ลืมพระเจ้าอันนี้ก็มีเยอะนะครับก็ไม่เห็นความสำคัญกลายไปติดกับวัตถุนิยมอย่างมากมายทีเดียววันนี้จึงเป็นข้อคิดแต่ว่าพระเจ้านั้น ก็ปลดโซโลมอนออกจากการเป็นกษัตริย์และทำให้ผืนแผ่นดินอิสราเอลนั้นแตกแยกออกไป เป็นเสี่ยงๆเป็นทางเหนือและเป็นทางใต้ทางใต้ก็เหลือแค่อาณาจักรยูดาห์ กับเบนจามินตามที่พระเจ้านั้นเห็นแก่ ดาวิดเท่านั้นเองนะครับเห็นแก่เยรูซาเล็มที่ดาวิดได้สร้างขึ้น เพราะว่าโซโลมอนนั้นใช้ชีวิตเหลวแหลกในบั้นปลายเวลาเราอ่านพระคัมภีร์ถึงตอนนี้เราก็รู้สึกผิดหวังอย่างมากนะครับแต่ก็เป็น เครื่องเตือนสติพวกเราอย่างมากทีเดียวว่าเวลาเราเจริญชีวิตนั้นเราต้องซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าตลอดกาลนะครับเพราะว่าโซโลมอนก็เพี้ยนไปในบั้นปลายที่เพี้ยนไปก็เพราะว่ามีมเหสีถึง1,000 คนมีนางสนมรวมกันไปแล้ว1,000 คนนี่ถูกชักจูงให้ไปในสู่ทาง ที่ผิดและละทิ้งพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดไปนะครับอันนี้แสดงว่าไม่ได้ซื่อสัตย์ในบั้นปลายชีวิตอันนี้จบชีวิตไม่ค่อยดีนะครับจบชีวิตบางเขาจึงมีคำพูดว่าบางคนนั้นเริ่มต้นตรงแต่ปลายคด ถ้าบางคนเริ่มต้นแบบคดแต่ปลายตรงอันนี้ก็ยังดีและคนที่น่ายกย่องที่สุดก็เริ่มต้นด้วย ตรง และปลายก็ตรงเริ่มตรงปลายตรงอันนี้เป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะครับแต่โซโลมอนนี่เริ่มต้นดีแต่ปลายนั้นคดใช้ไม่ได้เลยนะครับ และวันนี้ใน พระวรสารนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่น่าเสียดายนะครับเพราะจะมีเวลาอธิบายน้อยมากเลยทีเดียวเพราะว่าพระเยซูคริสต์ เสด็จออกไปนอกกาลิลีนะครับไปถึงเมืองไทระและเมืองไซดอนซึ่ง เดินเท้านะครับประมาณเรียกว่าต้องถึง100 กว่ากิโลเมตรทีเดียวพระองค์เดินออกไปนอกเมืองเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าพระผู้ไถ่พระเมสสิยานั้นมาไถ่บาปนั้นไม่ใช่เฉพาะชาวยิวเท่านั้นแต่สำหรับนานาชาติทั่วโลกสำหรับมนุษยชาติพระองค์นั้นไปที่ดินแดนแม้กระทั่งเมืองไทระและไซดอนถือว่าเป็นเมืองที่ตกขอบถนนที่เรียกว่าโรมันเองก็ยังละทิ้งเป็นเมืองที่อยู่นอกเขตเป็นเมืองที่เรียกว่าใครๆก็ดูถูกใครๆก็สาปแช่งนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีหญิงชาว ซีโรฟินิเชียนก็คือเป็นชาวกรีกนั่นเองได้ มาขอความช่วยเหลือจากพระองค์นางคงเคยได้ยินเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เยอะนะครับแต่ลูกสาวนางป่วยมีผีเข้ามีปีศาจมาสิงจึงมาขอพระเยซูคริสต์นั้นได้รักษา และพระองค์ทำยังไงพระองค์ทดลองความเชื่อของนางอย่างเรียกว่าเป็นเราเราก็คงจะรับยากนะครับ พระองค์ก็เหมือนกับว่าเวลาพระองค์ปฏิเสธนะครับแต่เธอเรียกพระองค์ถูกนะครับเรียกว่าเป็น บุตรแห่งกษัตริย์ดาวิด นะเธอมาขอร้องให้พระเยซูคริสต์ไปรักษาบุตรสาวของเธอที่ถูกผีสิงที่ถูกผีเข้าและเราก็ให้เข้าสังเกตนะครับในเราต้องเข้าใจทั้งบริบททั้งภาษาด้วย บริบทอย่างนี้ครับในระหว่างนั้น พระเยซูคริสต์กำลังเหมือนกับว่าทานอาหารอยู่ ในครอบครัวนะครับในครอบครัวก็ต้องเป็นคนสนิทเท่านั้นแล้วเธอมาจากไหนเธอเป็นใครมาขอร้องก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่นอกครอบครัวซึ่งไม่เกี่ยวเลยนะครับอันนี้เป็นบริบทอย่างนี้และพระเยซูคริสต์ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเราจะให้อาหารนี้คนในครอบครัวก่อนนะแล้วก็ยังเปรียบเธอนั้นเป็นสุนัขนะครับ ว่าแต่เธอก็น้อมรับนะครับแม้ว่าถูกดูถูกดูหมิ่นแต่เธอก็ยังตอบว่าแม้แต่ลูกสุนัขก็ยังรอเศษขนมปังจากโต๊ะอาหารของนายนี่เราต้องเข้าใจแต่ทีนี้ว่าภาษาที่ใช้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจต้นฉบับของภาษาเราจะทึ่งเลยนะครับเพราะว่า ชาวไทระและไซดอน นี้ ชาวยิวเขาดูถูกว่าเป็นแบบสุนัขจรจัดเป็นสุนัขข้างถนนนี่เป็นฉายาและการที่ใช้คำว่าสุนัขจรจัดหรือสุนัขที่ข้างถนนนั้น ภาษากรีกเขาเรียกว่า คูออน คูออนนี่แปลว่าสุนัขที่ แบบว่าดุร้ายเป็นสุนัขที่สกปรกเป็นสุนัขโลกเรื้อนอะไรต่างๆนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าชาวยิวเขาจะดูถูกต่างชาติแล้วเรียกว่าเป็นหมาขี้เรื้อนนั่นเองซึ่งคำว่าหมาขี้เรื้อนหรือว่าจรจัดนั้น ภาษากรีกเขาเรียกคูออน นะครับแต่พระเยซูคริสต์ใช้คำนี้ครับ พระเยซูคริสต์ใช้คำว่าคูนาริออน คูนาริออนเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นคูนาริออน คูนาริออนก็เป็นสุนัขเหมือนกันแต่เป็นสุนัขที่เราเลี้ยง เป็นสุนัขที่อยู่กับบ้านโอ้ยบางคนเลี้ยงลูกสุนัขเอามากอดเอามานอนด้วยอันนี้เขาเรียกว่าคูนาริออนฉะนั้นพระเยซูคริสต์ก็ได้แสดงพระเมตตา ต่อหญิงคนนี้ไม่ได้เรียกเขาเป็นคูออน คูออนนั้นก็คือสุนัขจรจัดหมาบ้าหมาขี้เรื้อนไม่ได้ใช้คำนี้แต่กลับใช้คำว่าสุนัขแสนน่ารักนะครับเราที่หลายคนที่มีสุนัขเลี้ยงสุนัขเราจะเข้าใจถึงเรื่องนี้ดีๆว่าถ้าสุนัขที่อยู่กับบ้านสุนัขที่เราเลี้ยงดูนั้น ก็เป็นเหมือนกับคนในครอบครัวพระเยซูคริสต์เจ้าได้ใช้คำนี้นะครับที่เรียกกับหญิงซีโรฟีนิเชียนคนนี้ในวันนี้เอาล่ะครับพ่อเองก็มีเวลาที่ ได้เล่าให้ฟังน้อยมากแต่ว่าเป็นเรื่องที่ประทับใจในพระคัมภีร์จึงอยากนำมาแบ่งปันเรื่องราววันนี้ก็จึงยืดยาวนะครับก็ใครฟังได้แค่ไหนก็ฟังเอานะครับว่าเพราะว่าบางทีบางคนก็บอกว่าพ่อพูดยาวเกินไปบางทีก็สั้นเกินไปบางทีก็เลยพ่อก็ เพราะว่าเนื่องจากเป็นการเทศสด จึงเรียกว่าขอพระจิตได้นำทางให้พระจิตได้ส่องสว่างเพื่อจะแบ่งปันพระวาจาข้อคิดกับพี่น้องเท่าที่จะ ทำได้นะครับในแต่ละวันแต่อย่างไรก็ตามในบูชาขอบคุณในแต่ละวันที่พ่อทำส่วนตัวณพระแท่นบูชา ของบุญยราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดนี้ก็คิดถึงพี่น้องที่ขอคำภาวนาเข้ามานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เจ็บป่วยมากมายทีเดียวอยากจะขอพรจากพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงพ่อคิดถึงได้คิดถึงเป็นพิเศษนะครับแม้ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะครับขอให้มั่นใจว่าคนที่ขอคำภาวนามาจะได้รับแน่นอนนะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็คิดถึงคนเจ็บคนป่วยคนที่อยู่ที่โรงพยาบาลและรักษาตัวอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้สูงวัยไม่ว่าป่วยด้วยโรคอะไรขอพระเจ้าได้ประทานพรอย่างมากมายนะครับและวันนี้พออยากจะคิดถึงเป็นพิเศษ ก็คือ พวกที่ถูกค้าทาสพวกที่ถูกจับไปขายค้าเป็นทาสมนุษย์นี่แสนจะ สุดโหดร้ายนะครับที่เอามนุษย์ไปขายด้วยกันในรูปแบบต่างๆก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่ถูกขายไปนะครับไม่ว่าในรูปแบบใดๆก็ตาม ขอนักบุญโจเซฟินบากีตาได้ปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนนะครับเพราะท่านเป็นคนที่ใจดีและเมตตามาก และวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยก็คือวันที่8กุมภาพันธ์และผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ทุกคนขอพระเจ้าได้ประทานพรครับ อาเมน